ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEVELIAN สำหรับในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปพบกับเรื่องราวของสัตว์ลึกลับขนาดมหึมาที่ถูกเล่าขานกันมา และมันมีขนาดใหญ่จนไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีอยู่จริงๆ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่ามันจะมีจริงไหม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ฝากกดไลค์สักคนละไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ ห้า ภาพงูยักษ์ของพันเอกเรมี่แวนเลิร์ดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง พันเอกเรมี่นักบินชาวเบลเยียมได้ขับเครื่องบินขับไล่บินกลับไปยังฐานทัพที่คองโก แต่ในระหว่างทางที่เขาบินขับผ่านในป่าแอฟริกานั้น เขาสังเกตเห็นงูขนาดมหึมาที่เลื้อยขดเคี้ยวไปมาอยู่บนพื้นด้านล่าง และเขาจึงสั่งให้ลูกทีมของเขาบินวนรอบๆ เพื่อจะเห็นมันชัดๆ และถ่ายภาพเก็บเอาไว้ เขาเดาว่างูตัวนี้น่าจะมีความยาวถึง ห้าสิบ ฟุตแต่เมื่อภาพถ่ายถูกส่งไปให้ ซี ไอ เอ ตรวจสอบ โดยนำมาวิเคราะห์กับขนาดของต้นไม้และก้อนหินที่อยู่ด้านล่าง สรุปคือเจ้างูยักษ์ตัวนี้น่าจะมีความยาวถึง สองร้อย ฟุตเลยทีเดียว ถ้าเทียบกับงูที่ยาวที่สุดในโลกในปัจจุบันยังมีขนาดเพียงแค่ สามสิบสี่ ฟุตเท่านั้นเอง อันดับที่สี่ มังกรยักษ์เมกาลาเนีย สัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์ที่คาดว่าน่าจะสูญพันธุ์ไปแล้วกว่า สามหมื่น ปี ขนาดของมันใหญ่กว่าเจ้ามังกรคอมาโดหลายเท่า ซึ่งคาดว่าขนาดของมันจะพอๆกับรถโรงเรียน หรือมีความยาวกว่า สี่สิบ ฟุตเลยทีเดียว แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือยังมีหลักฐานบางอย่างที่แสดงให้เห็นว่าอาจจะมีเมกาลาเนียอยู่ในปัจจุบัน เร็กซ์ กอร์ดอน นักวิจัยศึกษาเกี่ยวกับหลักฐานการมีอยู่ของมันในแถบชนบทของออสเตรเลีย ซึ่งเขาสามารถรวบรวมรอยเท้าที่มีลักษณะตรงกัน และกระดูกของเมกาลาเนียที่มีอายุเพียง สามร้อย ปีเท่านั้น นั่นอาจจะเป็นหลักฐานบางอย่างที่แสดงให้เห็นว่ามันอาจจะยังไม่สูญพันธุ์ก็เป็นได้ อันดับที่สาม สัตว์ลึกลับที่กินฉลามขาวขนาด เก้า ฟุต ในประเทศออสเตรเลีย นักวิทยาศาสตร์จะติดอุปกรณ์ติดตามตัวไว้กับฉลามขาวขนาด เก้า ฟุต เพื่อเป็นการเรียนรู้พฤติกรรมเกี่ยวกับพวกมัน แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์กลับพบอุปกรณ์ติดตามของฉลามมาเกยตื้นอยู่ริมชายหาด จากการตรวจสอบข้อมูลอุปกรณ์พบว่าในช่วงที่อุปกรณ์ยังติดอยู่กับตัวฉลาม ได้มีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิอย่างฉับพลัน นั่นอาจจะหมายถึงเจ้าฉลามถูกกิน และระดับความลึกมันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งเจ้าตัวที่กินฉลามนี้ได้พามันลงไปยังระดับความลึกถึง สองพัน ฟุต และไม่กี่วันต่อมา มันก็ได้ขับถ่ายอุปกรณ์นี้ออกมา โดยนักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถอธิบายได้ว่าเจ้านักล่าตัวนี้มันคือตัวอะไรกันแน่ อันดับที่สอง Bloop เสียงปริศนาใต้ทะเลลึก Bloop เป็นชื่อเรียกของเสียงความถี่ต่ำใต้มหาสมุทร ซึ่งองค์การสมุทรและบรรยากาศแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา เอ็น โอ เอ เอ สามารถตรวจจับได้ในช่วงฤดูร้อนของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยที่มาของ Bloop เกิดขึ้นในบริเวณชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของทวีปอเมริกาใต้ในมหาสมุทรแปซิฟิกบริเวณเส้นศูนย์สูตร ซึ่งใช้ระบบฟังเสียงใต้น้ำของนาวิกโยธินอเมริกาที่เดิมใช้ตรวจหาเรือดำน้ำของสหภาพโซเวียตสามารถจับเสียงของ Bloop ได้หลายครั้ง เอ็น โอ เอ เอ ได้บรรยายว่า Bloop นั้นมีความถี่สูงขึ้นเรื่อยๆเป็นเวลากว่าหนึ่งนาที และเป็นเสียงที่ดังในบริเวณกว้างพอที่เซ็นเซอร์จำนวนมากในระยะกว่า ห้าพัน กิโลเมตรจะสามารถตรวจจับได้ นักวิทยาศาสตร์ได้กล่าวอีกว่าเสียงของบลูบเหมือนกับเสียงร้องของสัตว์ แต่ไม่มีสัตว์น้ำชนิดใดบนโลกที่เรารู้จักและสามารถสร้างเสียงเช่นนี้ได้ และถ้าหากเสียงนี้มาจากสัตว์จริง มันก็ต้องมีขนาดใหญ่กว่าวาฬสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดหลายเท่าตัวเลยทีเดียว อันดับที่หนึ่ง สัตว์ประหลาดที่โจมตีเรือ ยู เอส เอส Stein ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เรือ ยู เอส เอส Stein กำลังมุ่งหน้าไปยังท่าเรือหลังจากที่ระบบโซน่าเกิดเสียขึ้นอย่างไม่ทราบสาเหตุ แต่เมื่อนำมาตรวจสอบอย่างละเอียดที่ท่าเรือแล้วก็พบว่าอย่างพิเศษที่ใช้ป้องกันโดมของโซน่ามีร่องรอยถูกกัดขนาดความยาวกว่า สี่ ฟุต โดยมีลักษณะร่องรอยเป็นโค้งเหมือนกับกรงเล็บหรือเขี้ยวของสัตว์บางชนิด โดยชาวเรือสันนิษฐานกันว่าการโจมตีครั้งนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับหมึกยักษ์ แต่ด้วยร่องรอยที่ใหญ่เกินไปกว่าหมึกยักษ์ธรรมดาจะทำได้ จึงคาดว่าหากเป็นหมึกยักษ์มันจะต้องมีความยาวถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ฟุตเลยทีเดียว แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ ก็จบไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ